คอร์สสอนโภชนาการอื่นๆก็ตามเนี่ยเขาจะค่อนข้างสนับสนุนว่าการที่ไป cheat meal cheat day เนี่ยก็จะทำให้กระตุ้นให้อัตราการเผาผลาญเราเพิ่มขึ้น เราสามารถกินไอ้พวกนี้ทุกวันได้แล้วลดไขมันได้เรียกเลขามา นี่เฟิร์นอันนี้อร่อย hash brown รูปดาว โอ้ <laughs>
ไม่ได้ ช้านะคะ
บอกเนาะ เหมือนอยู่ในท่ามกลางดงของกินที่มันดีๆทั้งนั้นเลยนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันใครที่กำลังลดไขมันหรือว่ากำลัง lean อยู่เนี่ยเราเคยได้ยินคำว่า cheat meal cheat day กินอะไรก็ได้ไม่ต้องคำนึงถึงแคลอรี่กินได้หมดเลยซึ่งอาหารที่เราว่าจะกินก็หนีไม่พ้นพวกนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับว่าสำหรับคนที่กำลังจะ lean อยู่เนี่ยมี cheat meal cheat day มันช่วยเราได้จริงไหมจำเป็นต้องมีหรือเปล่า โอเค ก่อนอื่นเรามาเข้าใจก่อนนะครับคำว่า cheat meal cheat day จริงๆแล้วนิยามของมันนะครับในเชิงของหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่มีนะครับมันเป็นแค่คำพูดที่เรียกกันตามๆกันมาถ้าแปลตามคำศัพท์ cheat แปลว่าโกงส่วน meal ก็คือมื้อส่วน day ก็คือวันใช่ไหมครับก็คือวันที่เราโกงตัวเองกินอะไรเข้าไปแล้วไม่ต้องคำนึงถึงพลังงานอะไรทั้งสิ้นก็กินอะไรก็ได้ที่มาที่ไปของคำว่า cheat meal cheat day เนี่ยก็มีอยู่ว่าสมมตินะถ้าเราคุมอาหารใช่ไหมครับเคร่งมากเลยตามสไตล์คนที่แบบจริงจังมากๆเนี่ยอกไก่ข้าวซ้อมมือกับบรอกโคลีอะไรเงี้ยกินซ้ำๆเหมือนเดิมคือเปาก็กินอย่างนี้อยู่คนที่กินอย่างนี้เนี่ยกินไปนานๆแล้วคงจะเบื่อแล้วก็คงจะมีความรู้สึกว่าอยากหาอะไรที่มันแบบเหมือนตามใจตัวเองให้รางวัลตัวเองบ้างรวมไปถึงไอเดียเหล่านี้นะครับก็ถูกพูดถึงโดยดาราหลายคนที่เป็นดารานักกล้ามก็จะมีการลง IG ว่ากิน cheat meal แล้วก็กินแพนเค้กที่มันตั้งเลยอะไรเงี้ยอย่าง The Rock เองก็ตามก็ทำแบบนี้อยู่ทีนี้อีกแนวคิดหนึ่งครับเขาบอกว่าสมมติคนที่กำลังลดไขมันเนี่ย diet อยู่ในช่วงที่กำลังคุมอาหารใช่ไหมเคร่งๆการทำนานๆเนี่ยอาจจะทำให้อัตราการเผาผลาญของเรามันลดลงได้การที่ไป cheat meal cheat day เนี่ยก็จะทำให้กระตุ้นให้อัตราการเผาผลาญเราเพิ่มขึ้นซึ่งกลไกในการทำงานของการกระตุ้นอัตราการเผาผลาญเนี่ยนะครับมันก็มีค่อนข้างลึกนะแต่เอาเป็นว่าคนที่ cheat meal cheat day เนี่ยบางคนก็อาจจะเชื่อว่าการกิน junk food อาจจะช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นแล้วกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราทำให้เราเนี่ยลดไขมันได้ผลมากขึ้นก็มีหลายทฤษฎีหลายความเชื่อหลายเหตุผลแต่โดยรวมแล้วคำถามที่สำคัญมากคือแล้วเราต้องมี cheat meal cheat day ไหมแล้วมันดียังไงตอบแบบดับความฝันเลยนะคือไม่ต้องมีก็ได้ครับเพราะเราสามารถกินไอ้พวกนี้ทุกวันได้แล้วลดไขมันได้ ฟังคำพี่ฟ้าพูดว่ากินได้ครับแล้วก็จำแค่นั้นใช่ไหมก็ไม่ได้หมายความว่าเรากินแบบนี้ได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงปริมาณนะครับข้อหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับคือการกินของพวกนี้ทุกวันในปริมาณเยอะๆก็ไม่ได้แปลว่าจะดีต่อสุขภาพอย่างงานวิจัยที่แพทย์ท่านนี้เขาทำเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้เขาจะกินเค้กทุกวันแล้วลดไขมันได้ลดน้ำหนักได้เขาก็ไม่รู้ว่าถ้าทำต่อไปอีก10ปี20ปีเนี่ยมันจะเกิดโรคอะไรแทรกซ้อนหรือเปล่าแล้วมันจะดีต่อสุขภาพไหมเพียงแต่ว่า ผลระยะสั้นเนี่ยในเชิงของการลดไขมันเนี่ยมันทำได้ครับดังนั้นในเมื่อเราเคลียร์แล้วว่าคนเราเนี่ยสามารถกินของอร่อยควบคู่ไปกับของมีประโยชน์ได้ในปริมาณที่พอเหมาะเปาย้ำให้พี่หน่อยนะในปริมาณที่พอเหมาะในกรณีของ cheat meal cheat day เนี่ยมันมีจุดอ่อนอยู่ครับก็คือคำว่า cheat คำว่าโกงอะครับในเชิงของจิตวิทยามันคืออะไรที่บางทีเราทำแล้วเรารู้สึกผิดก็จะมีอาจารย์ของพี่นะครับอย่างเลนนอตันนะครับหรือว่าในคอร์สของ PN ก็ตามหรือคอร์สสอนโภชนาการอื่นๆก็ตามเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ใช้คำว่า cheat meal cheat day เท่าไหร่ถ้าเราอยากจะมีร่างกายที่ดีแล้วจะไปโกงทำไมครับเราควรจะกินอย่างมีความรับผิดชอบนะครับดังนั้นเนี่ยเรานึกภาพในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราคุมอาหารแทบตายแต่เสาร์อาทิตย์เราไป ชีทเดย์กินอะไรเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยสมมุติเราคุมอยู่ที่ 2,000 แคลต่อวันในจันทร์ถึงศุกร์นะแล้วมันทะลุไปเป็น 5,000 ถึง 6,000 แคลในเสาร์อาทิตย์พอมาเฉลี่ยกันแล้วครับคุณก็ได้รับพลังงานเกินอยู่ดีก็ไม่ได้แปลว่าจะลดไขมันได้ดีขึ้นเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเราจะหลอกตัวเองว่าอัตราการเผาผลาญมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันระยะสั้นนะครับแต่นั้นสรุปตอบคำถามให้เคลียร์นะครับก็คือเราจำเป็นต้องมี cheat meal cheat day ไหมตอบเลยครับไม่ต้องมีก็ได้แต่เราจำเป็นต้องมีการดูแลปริมาณอาหารที่เรากินในแต่ละวันให้มันเหมาะสมไม่ต้องนับแคลก็ได้ครับแต่เขาเรียกว่าใช้สามัญสำนึกของเราเนี่ยเราควรจะรู้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเรากินโดนัท5ชิ้นมันก็เยอะใช่ไหมครับหรือกินชาไข่มุกวันละ2แก้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ควรจะทำเพราะสุดท้ายการจะลดไขมันได้ผลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีกิมมิคมากระตุ้นระบบเผาผลาญอะไรของเราครับหาแนวทางที่เรามีความสุขในแต่ละวันแล้วทำได้เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่าอะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้บางครั้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันหลุดออกจากความควบคุมของเราแล้วจะติดเป็นนิสัยนะครับถ้าจะใช้คำว่า cheat meal cheat day ถ้าทำแล้ว work ก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราทำแล้วเนี่ยข้างในใจเรารู้สึกแบบมันรู้สึกผิดเราก็ต้องหันกลับมาแล้วคำนึงว่าการให้รางวัลตัวเองเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นการตามใจตัวเองไม่ใช่ว่าพิซซ่ามาต้องกิน2ถาดถ้าเรารู้สึกว่า2ชิ้นมันจะไปสาแก่ใจอะไรเราต้องตั้งคำถามนี้นะครับว่าใครเป็นคนสั่งให้คุณอดถ้าเราอดแล้วต้องไปกิน2ถาดเนี่ยแปลว่าบางครั้งแนวทางที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันฝืนเกินไปหรือเปล่ามันไม่มีข้ออ้างอะไรที่จะมาบอกเลยว่ามันสามารถทำแล้ว healthy หรือว่าจะดีต่อร่างกายของเราเพราะว่าพิซซ่า1ชิ้นเนี่ยมันก็หลายร้อยแคลนะครับพอคูณเข้าไปพลังงานค่อนข้างเยอะวันนี้พี่บอกตามตรงพี่คงจะกินแหละพี่ก็จะเล็งเวลาพี่จะกินอันนี้พี่จะกินเบอร์เกอร์ทุเรียนส่วนอย่างอื่นเนี่ยทีมงานเขาก็จะมา แล้วเกล็ดมันก็จะหายไปหมดเลยก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะแล้วอยากให้ Fitness Fact Check เรื่องอะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับสุดท้ายอย่าลืมใครดูแล้วไม่กด sub เนี่ยเอามือมากดเนี่ย ตรงนี้ เรียกเลขามา โอ้ <laughs> นี่เฟิร์นอันนี้อร่อย hash brown รูปดาว คลิปนี้นะครับ เราถ่ายแบบออนไลน์อยู่นะครับทุกคนคือตอนนี้เปาเขาวิดีโอคอลกับพี่อยู่ก็คือโปรดิวเซอร์พี่ editor พี่แบบวิดีโอคอลกับพี่อยู่แล้วก็จะเห็นพี่กินอะไรเอาไหน อันนี้มันคือ Pon de Ring
แล้วกัน ชอบกิน นี่เป็นค้านะคะ
ยังไม่อ่ะยังไม่ติดกลับมาแล้ว
แล้วเปลี่ยนคน
บอกเนาะ
ยังอยู่
อืม